สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันดีๆแบบนี้ทางช่องชื่อมงคลก็ขอนำชื่อที่เพราะความหมายดี และสะกดตรงตามพจนานุกรมไทยมาฝากกันค่ะ ชื่อในวันนี้เหมาะที่จะตั้งชื่อลูกชายนะคะ ชื่อว่าสรรเสริญ สะกดด้วย สอเสือ รอเรือ รอเรือ สระเอ สอเสือ รอเรือ สระอิ ยอหญิง ออกเสียงได้สองแบบนะคะ แบบแรกออกเสียงว่าสรรเสริญ และแบบที่สองออกเสียงว่าสรรเสริญ แปลว่า กล่าวคำยกย่องเชิดชู หรือเทิดทูน เช่น สรรเสริญพระพุทธคุณ กล่าวคำชมด้วยความนิยมพอใจ หรือเยินยอในคุณความดี เช่น สรรเสริญคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ สรรเสริญก็ใช้ เป็นคำที่มีความหมายดีมากทีเดียวว่าไหมคะ ชอบไหมคะชื่อสรรเสริญ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราบ้างนะคะ เรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณแต่เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรานะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ